สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Anfield ปสามวันนี้จะมาเล่นเกมเลขเก้าหรรษาค่ะ เริ่มข้อแรกเลยนะคะ บวก หารบวกเก้าค่ะ ข้อหนึ่ง สองพัน สองพันสามร้อย ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบแปด บวกเก้าเท่ากับ สองพันสามร้อย สามสิบ เจ็ดค่ะ ข้อสองนะคะ สี่หมื่น สามพัน สองร้อย ยี่สิบสามค่ะ บวกเก้า เท่ากับ สี่หมื่นสามพัน สองร้อย สามสิบสองค่ะ
เอามือออก
ข้อสามนะคะ ห้าแสน สี่หมื่น แปด พัน เก้า เก้าร้อย แปดสิบ สองค่ะ ตอบนะคะ ห้า แสนสี่หมื่นแปดพัน เก้าร้อย เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดค่ะ และต่อไปนะคะ ลบเก้าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สี่ พัน สี่พันสองร้อย ยี่สิบเจ็ดค่ะ ลบเก้าเท่ากับ สี่พัน สองร้อย สิบ แปดค่ะ ข้อสองนะคะ แปด
Anfield มือออกหน่อย
แปด แปดหมื่น สองพัน เก้าร้อย เจ็ดสิบ สามค่ะ ลบเก้าเท่ากับแปดหมื่นสองพัน เก้าร้อย หกสิบ สี่ค่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายตรงนี้เลยค่ะ
ข้อสุด ข้อสุดท้ายนะคะ
ตรงนี้
ข้อสามค่ะ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน สองร้อย ยี่สิบสี่ค่ะ ลบเก้าเท่ากับ สี่ แสนห้าหมื่นเก้าพัน สองร้อย สามสิบ สองร้อย สิบ ห้าค่ะ นี่ค่ะผลงาน ดีไหมคะเร็วไหมคะใครทำได้คิดเร็วบอก บอก Anfield ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ